มาถึงละครที่กำลังถ่ายทำที่แฟนๆ อยากให้เราพาไปดูเบื้องหลังจัดให้ค่ะ ไปกันเลยกับกองละครตะพดโลกันและคู่ปรับฉบับหัวใจ หวานไม่แพ้กันเลยนะคะ
มาที่กองตะพดโลกันมีงานแต่งไม้กับอบเชยให้ร่วมยินดีค่ะพอสราและทิสาวริธิสาสวยหล่อในชุดบ่าวสาว เจ้าบ่าวงานนี้ดูแล take care เจ้าสาวดีมากๆ เบื้องหลังการถ่ายทำพ่อและทิสาเก้ๆกังๆ ไม่รู้ต้องทำยังไงก่อนหลังก็แหม ยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้านงานแต่งเลยต้องมองหาตัวช่วย พี่เคลลี่เหรอคะ ก็ยังไม่เคย พี่เก่งชาติชายนี่ก็ดูนิ่งๆ ก็คงตอบอะไรไม่ได้ เลยต้องถึงมือนางเอกรุ่นพี่แก้วอภิรดี ผ่านทั้งงานแต่งในละครและชีวิตจริงช่วยแนะนำค่ะ ตามมาดูฉากรับน้องใหม่ในกองถ่ายคู่ปรับฉบับหัวใจกันบ้างค่ะ คู่เมฆจุติกับพิมพิมประภาหวานไม่เกรงน้ำทะเลจะเปลี่ยนรส ส่วนคู่วินวาทิตกับตูนพิมประวีนี่ก็เถียงกันไม่รู้จักเหนื่อย ปิดท้ายกันที่คู่นี้ค่ะธันวาสุริยจักรและกรีนอัษฎาพรที่มีครบทั้งอารมณ์คู่กัดกุ๊กกิ๊กภาพที่จะเห็นต่อไปนี้ตอบแทนกรีนเลยว่าเจอธันวาแกล้งเขาแล้วล่ะค่ะ ความสนุกเบื้องหลังกองถ่ายยังมีให้ชมกันอีกเยอะ ติดตามในรายการบันเทิงช่วงต่างๆของช่อง 7 นะคะ